สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะอยู่ที่ร้านคาเฟ่เฮ่คอฟฟี่นะครับเป็นร้านประจำของผมเองนะครับวันนี้ก็มีลูกค้าเก่าของผมนะครับที่ติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรออนไลน์นะครับซึ่งเขาบอกว่าทำไมตอนนี้ Yellow ปรับราคาลงจาก 2,500 บาทต่อวิชากลายเป็นราคา 1,200 บาทเท่านั้นทำไมยุคเขาไม่มาปรับราคาลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็มาแบบแซวๆว่าทำไมราคาถูกลงช่วงปลายปี 67 นะครับผมไม่ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าไอเหตุผลในการกำหนดราคามาตั้งแต่ 2,500 หรือ 3,000 เนี่ยนะครับกับทางที่คุณเคยติวกับเรามาเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมเข้าสู่ตลาดการติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรมาเมื่อประมาณสัก10 ปีก่อนนะครับผมเห็นว่าสถาบันต่างๆที่เขาติวกันเนี่ยเขาเก็บราคาวิชาละประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ผมก็เลยใช้ราคานี้มาตลอดแต่ในช่วงระยะเวลาที่ผมติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรมาเนี่ยก็พบเหตุผลหนึ่งนะครับซึ่งเป็นข้อแรกเลยที่ผมจะต้องปรับราคาลงก็คือ จะมีบางท่านครับเข้ามาถามผมว่าแยกขายเฉพาะหนังสือไหมนะครับซึ่งเหตุผลที่เขามาถามว่าแยกขายเฉพาะหนังสือไหมก็อาจจะเกิดจากราคา 2,500 มันอาจจะแพงไปไหมเขาก็เลยอยากจะซื้อเฉพาะหนังสืออะไรประมาณนี้อันนี้คือมุมมองของผมนะผมก็เลยคิดว่าผมไม่ขายเฉพาะหนังสือเหตุผลก็คือหนังสือของผมเนี่ยมันอาจจะไม่สมบูรณ์ 100% มันควรจะต้องดูกับวิดีโอติวด้วยนะครับผมก็เลยไม่แยกขายเฉพาะหนังสือมาแต่ก็ติดใจอยู่ตลอดเวลาว่าบางคนเขาอาจจะอยากจะจ่ายราคาถูกก็ได้แต่เราไปเก็บราคาแพง ดังนั้นถ้าเกิดเราปรับราคาค่าติวของเราเนี่ยลงมาใกล้ๆกับราคาหนังสือเลยก็คือให้เขาซื้อในราคาหนังสือแหละแต่ได้วิดีโอด้วยเนี่ยน่าจะดีกว่า ผมก็เลยมาปรับในช่วงปลายปี 67 ว่าขอปรับราคาจาก 2,500 มาเป็น 1,200 เป็นหนังสือด้วยพร้อมกับวิดีโอการติวด้วยเพื่อให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วๆนะครับนี่คือเหตุผลแรก เหตุผลที่2นี่ก็คือว่าไอ้การติวของผมเนี่ยผมให้สิทธิ์ติวได้ถึง3ปีเลย ปีละ3ครั้งนะครับที่เขามีการจัดสอบกันแต่ผมให้คุณมีสิทธิ์ได้ติวถึง3ปีเลยการันตีเลยอ่ะการันตีคุณเลยแหละว่าถ้าเกิดคุณยังสอบไม่ผ่านเนี่ยคุณก็ติวกับผมไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็เป็นไปตามที่มบ.ที่เขากำหนดว่า1วิชาเก็บสะสมได้3ปีอ่ะผมก็ใช้เกณฑ์นี้แหละมาให้สิทธิ์กับพวกคุณด้วยว่าคุณจ่าย 2,500 แล้วคุณก็ติวได้จนกว่าคุณจะสอบผ่านเลยภายใน3ปีดังนั้นมันก็จะอาจจะมีปัญหาว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้รีบเร่งที่จะสอบให้ผ่านก็เห็นว่าผมให้สิทธิ์ถึง3ปีเลยก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างอะไรเงี้ยรอท้ายๆแล้วก็จะมาเตรียมตัวสอบมันก็ทำให้ความสำเร็จของลูกค้าของผมเนี่ยมันช้าลง อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าสำหรับลูกค้าบางรายเขาไม่ได้ต้องการติวถึง3ปีครับเขากะว่าสอบครั้ง2ครั้ง3ครั้งเขาก็ผ่านแล้วแต่ทำไมเขาต้องมาจ่ายในราคาการันตี3ปีในราคา 2,500 ด้วยผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดผมตัดราคาลงมาแล้วให้สิทธิ์แค่เพียงปีเดียวปีหนึ่งก็3ครั้งอ่ะ คือจ่ายที่ราคา 1,200 แล้วได้สิทธิ์3ครั้งก็คือได้สิทธิ์1ปีเลยเนี่ยสำหรับคนกลุ่มใหญ่อยากจะสอบผ่านภายใน1ปีเขาไม่ต้องมาจ่ายถึง 2,500 เขาจ่ายแค่เพียง 1,200 เท่านั้นเองมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าของผมนะครับจากเหตุผล2ข้อนี้ก็เลยคิดว่าปรับราคาลงมาเลยแล้วกันนะจาก 2,500 เหลือ 1,200 สำหรับติวออนไลน์ถ้าเกิดมาติวสดก็แค่เพียงราคา 1,500 เท่านั้นเองให้ทุกคนที่อยากติวกับผมเนี่ยได้มีโอกาสติวประสบความสำเร็จเร็วๆก็จะได้หาเงินได้เร็วๆนะครับอันนี้ก็คือแนวทางที่ผมปรับราคาลงไม่ได้ปรับราคาเพราะว่าไม่มีคนมาติวกับผมหรือว่าไปตัดราคาคู่แข่งนะครับแต่ว่าเหตุผลจริงๆในการปรับราคาลงด้วยเหตุผลที่บอกไป2ข้อนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อาจจะมีบางท่าน อยากจะมาติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรกับ Yellow แล้วนะครับ เพราะว่าราคาถูกลงนะครับ ก็สามารถมาติวได้นะครับ ผมเริ่มติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรครั้งที่ 61 นะครับสำหรับวิชาบัญชีนะครับติววันที่ 11-12 มกราคม 68 นะครับ ส่วนประมวลติววันที่ 18-19 มกราคม 68 วิชาสอบบัญชีติววันที่ 25-26 มกราคม 68 นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือคุณก็สามารถไปดูวิดีโอการติวอื่นๆ เนื้อหาอื่นได้ในเว็บไซต์นะครับ ที่ผมมีทั้งเนื้อหาการติวในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็การเฉลยข้อสอบทั้งที่เป็นปรนัยอัตนัยแล้วก็ข้อสอบเก่าๆต่างๆนะครับที่มีอยู่ทุกอย่างนั้นอยู่บนเว็บไซต์หมดแล้ว คุณสามารถเลือกเรียนได้ตามเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับสำหรับการติวของผมนะครับ ได้การันตี 1 ปี 1 ปี 3 ครั้งนะครับ ราคาไม่แพงทุกคนสามารถเข้าถึงได้หมดนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ถ้าสนใจติดต่อมาที่ Line @yellowtraining ครับ